สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ แต่จะพาเพื่อนๆนะครับ มาแกงเห็ดปวกนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ไปหาเองหรอกครับเพื่อนๆ พอดีพี่ชายคนสนิทนะครับเขาเอามาฝากก็เลย <laughs> ได้กินนะครับผมก็เอามาฝากประมาณ 3 กิโลนะครับเขาไปส่องมานะครับเขาไปหาเองนะครับเพื่อนๆ เขาไปหาที่ไร่มันสำปะหลังของเขาเองนะครับ แล้วก็มันได้เยอะอะครับเขาก็เลยคิดถึงน้องก็เลยเอามาฝากนะครับผม เห็ดปลวกก็กำลังตุมๆนะครับ ผมดูสิน่ากินน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม กำลังอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับผม มันเป็นดินมันสำปะหลังนะครับ เป็นดินแดงๆนะครับ เพื่อนๆก็ เขาเกิดนะครับ นี่วิธีการล้างนะครับ เพื่อนๆก็ ล้างง่ายนะครับ ผมก็แค่ แช่น้ำเกลือแล้วก็ ขูดขูดขูดนะครับ เอาไอ้ ฟองน้ำนะครับหรือ ฟองน้ำที่ล้างถ้วยล้างจานนะครับ อันใหม่นะครับ แล้วก็มาล้างถูๆๆให้ดินทรายมันออกนะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มีก้อนคนอร์มีพริก มีน้ำปลาร้ามี ใบมะขาม ข่าตะไคร้ชูรสน้ำปลาทั่วไปนะครับผม ก็แค่นี้นะครับเป็นวิธีง่ายๆทำกินง่าย ๆนะครับ แต่ก็อร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม ก็พี่เขาเอามาฝากด้วยแล้วก็พี่เขาก็มาทำให้กินด้วยนะครับ คือ คนจะเที่ยวคือทำไม่เป็นนะครับผมก็เลย แค่อัดคลิป ทำ อวดๆทำแกล้งตำไปอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าทำไม่เป็นหรอกครับเพื่อนๆ <laughs> ทำแบบ แอปเหมือนว่าทำเป็นนะครับ แต่ทำไม่เป็นหรอกครับ นี่นะครับ ต้มน้ำเดือดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ เครื่องปรุงใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปพร้อมเลยนะครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ แล้วก็เราก็ใส่เห็ดเลยนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับผม เห็ดเต็มเลยนะครับ หม้อเบอร์ใหญ่เลยนะครับ เพื่อนๆเห็ดเต็มไปหมดเลยนะครับผม น่าทานไหมครับเพื่อนๆ เราล้างน้ำนะครับเพื่อนๆเราล้างสัก2น้ำนะครับ มันจะได้สะอาดนะครับ เวลากินไปแล้วมันจะ ไม่รู้สึกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เสียวฟันนะครับ มีเศษดินเศษอะไรนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็ ไม้แอปนะครับแอปเป็นทำเป็น จับเห็ดลงหม้อนะครับ แต่ที่จริงทำอะไรไม่เป็นหรอกครับ ก็อัดคลิปแล้วก็ช่วยพี่เขาล้างแค่นั้นแหละครับผม แต่ส่วนเรื่องการปรุงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาทำให้นะครับ แล้วก็ เราก็มาคนๆๆๆดูนะครับ มาชิมรสว่าอร่อยหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับผม เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็ดนะครับโอ้โห ก็เป็น เห็ดปวกเห็ดโคนครั้งแรกนะครับของปีที่กินนะครับ เพื่อนๆส่วนมากก็จะกินเห็ดอื่นนะครับ ก็ไปหาเองแต่ว่าอันนี้เขาก็เอามาฝากนะครับ ใส่น้ำปลาร้าตามที่เราชอบนะครับ เพื่อนๆ ใส่มากก็หอมมาก ใส่น้อยก็หอมน้อย แต่ถ้าใส่เกินไปก็เค็มนะครับ เพื่อนๆ ก็ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะครับผม อันนี้พี่เขาปรุงนะครับ ผมก็มาถ่ายคลิปนะครับ ผมก็รอกินอย่างเดียวครับ นี่นะครับ ชิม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  หลังจากชิมเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่นี่นะครับ ใบผักนี้ลงไปนะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับผม ใบแมงลักนะครับผม ก็ใส่ไปให้มีกลิ่นหอมนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็มากินข้าวกันเลยนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ แกงเห็ดปวก น่ากินไหมครับผม น่ากินมากเลยเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆ